วันนี้มาชมช่อง วัตถุมงคลหลวงพ่อจืดและประสบการณ์ วัวธนูรุ่นนี้เป็นรุ่นเสาห้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นศิลป์ช่างสุภาพอัมพวันเป็นผู้ปั้นหุ่นขี้ผึ้ง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์กลาง ตัวนี้ เป็นเนื้อพิเศษเป็นเนื้อทองแดง ทำการจัดสร้างจำนวนห้าตัว และมี พิมพ์นี้ เนื้อทองผสมทำการจัดสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัว ทุกตัว จะทำการจานอักขระเลขยันต์ด้วยเหล็กจานจานมือ โดย พระพัสมันลูกศิษย์หลวงพ่อจืดเป็นผู้จานถวาย ทุกตัว ใต้ฐานบรรจุ ผงว่าน ผงแร่ ผงกระดูกกระทิง และผงพุทธคุณ ที่หลวงพ่อจืดได้ทำการเขียนและลบเอาไว้ เป็นรุ่นเดียวที่บรรจุผงพุทธคุณ ทุกตัว ทั้งเนื้อโลหะและเนื้อปูนผสม เนื้อครั่งพุทรา และใต้ฐานยังบรรจุตะกรุดทางเมตตาค้าขายอีกด้วย วัวธนูหลวงพ่อจืดโดดเด่นในทางป้องกันภัย กันกระทำยำยี กันฟ้ากันไฟ กันพูดผีปีศาจ เมตตาโชคลาภ และอยู่คง ช่วงโควิดที่ผ่านมา ลูกศิษย์หลวงพ่อจืดที่บูชาวัวธนูไปใช้ ก็ยังบอกว่า ทำมาค้าขายได้ ไม่ขัดสนเหมือนผู้อื่น และวัวตัวนี้ ยังมีประสบการณ์ ในทาง ขับไล่ พูดผีปีศาจที่เข้ามาสิงคน โดยคุณสายใจเทียมศรี โดนคุณผีตายโหง ที่ตาย ตรงโค้งโดยอุบัติเหตุ และมีคน ทำการเรียกวิญญาณมาใส่ และได้นำวัวตัวนี้ ทำการขับไล่โดย เอาเขาวัวมาแตะ ตัว โดยขอบารมีหลวงพ่อจืด ให้ช่วยขับพูดผีปีศาจในร่างกายของคุณสายใจเทียมศรี และผีที่สิงอยู่นั้นก็บอกว่าชื่ออะไร ตายอยู่ที่ไหน และ โดออกโดยดี และผีที่เข้าสิง ยังบอกอีกว่า จะให้กูไปอยู่ที่ไหน กูกลับไปมันก็ตีกู สุดท้ายก็ให้ผีที่สิงอยู่นั้น มาสิงในรูปตุ๊กตา และให้ ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ที่โบสถ์วัดหนึ่ง ในจังหวัดราชบุรี ผีเข้าคนหรือโดนคุณผีโดนกระทำยำยี ให้อาราธนาบอกหลวงพ่อจืด และ นำวัวนั้น เอาเขาวัวมาแตะตามตัว ถ้าแตะโดนตัว เมื่อไหร่บุคคลนั้นสะดุ้งแสดงว่าโดนแน่นอน